แอมจะมาบอกเคล็ดลับหน้าใสไร้สิวนะคะ ก็คือกินคอลลาเจนค่ะ บำรุงภายในนะคะ ถึงจะส่งผลให้ภายนอกมันดีขึ้น ถ้าภายในเราไม่ดี ผิวเราก็จะกระดำกระด่างเหมือนที่แอมเคยเป็นมาค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนจะไม่ดูแลตัวเองเลย คิดแต่ว่าไปกดสิวรักษาภายนอก แล้วมันจะดีขึ้น แต่ทีนี้มันไม่ดีขึ้นไงคะ มันก็ทำให้รูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นริ้วรอย แล้วก็หน้ามันกว่าเดิมน่ะค่ะ ก็เลยคิดว่าเราต้องหาอะไรมาทาหรือเปล่าวะ แบบภายในเราดีหรือเปล่า แบบเราต้องหาสักตัวที่แบบมาบำรุงภายในเราไหมนะ ก็เลยมีเพื่อนแนะนำค่ะ ก็เลยมาลองทานตัวนี้ ซาคานะคอลลาเจนของแม่ชมนะคะ ดูดีมากค่ะ เป็นรูปปลา ก็คือกินได้ 4 กระปุกแล้วค่ะ แบบผลที่ได้ก็คือว่า ผิวใสมาก สิวลดลง เพราะว่าภายในเราดีขึ้นไงคะ มันก็ทำให้ภายนอกของเราดีขึ้นเช่นกัน นี่ แล้วก็ผมก็ยาวเร็วมากค่ะ ปกติจะผมยาวช้า เล็บก็แข็งแรงขึ้น มันจะช่วยเรื่องกระดูกด้วยนะคะ เรื่องข้อกระดูก โอ้ แบบครบเซตเลย ไม่ต้องแบบไปหากินแคลเซียมเลย คอลลาเจนแม่ชมเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวกินให้ดูเลย